ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนางสาว Wiyada Chladyaem นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า รหัสนักศึกษา 65322110111-8 วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่อง C Programming หรือ Introduction to C Programming นะคะ Overview ประวัติภาษา C ลักษณะของภาษา C โครงสร้างของภาษา C และการแปลโปรแกรมของภาษา C Objective หรือวัตถุประสงค์ บอกประวัติภาษา C ได้ อธิบายลักษณะของภาษา C ได้ อธิบายโครงสร้างของภาษา C ได้ และอธิบายขั้นตอนการแปลโปรแกรมภาษา C ได้ จุดเริ่มต้นของคอมพิวเตอร์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นได้อย่างไร โปรแกรมคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นมาจากการเขียนโดยฝีมือของนักเขียนโปรแกรม ซึ่งเราเรียกว่าโปรแกรมเมอร์ โดยการใช้ภาษาประเภทต่างๆ จนกระทั่งสามารถเปลี่ยนแปลงรหัสเครื่อง ซึ่งประกอบด้วยชุดคำสั่งที่คอมพิวเตอร์กระทำตามคำสั่งได้โดยตรงจากรหัสต้นฉบับ ซึ่งเป็นแบบที่มนุษย์อ่านได้ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือมันสามารถกระทำได้ด้วย พูดง่ายๆคือจะให้คอมพิวเตอร์ทำอะไรก็ต้องเขียนคำสั่งป้อนเข้าไป โดยต้องกระทำอย่างเป็นขั้นตอน นอกจากนี้ในแต่ละขั้นตอนจะต้องทำอย่างละเอียดจนเกิดความสมบูรณ์ จนเกิดงานที่เรียกว่าโปรแกรมขึ้นมา Computer Language Level เราสามารถแบ่งออกเป็น 3 ระดับ คือ 1. ภาษาระดับต่ำ Low Level Language 2. ภาษาระดับกลาง Medium Level Language 3. ภาษาระดับสูง High Level Language Computer Language Level ระดับที่ 1 คือ Low Level Language รูปแบบใกล้เคียงกับภาษาเครื่องมากที่สุด ติดต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ดีที่สุด รูปแบบของภาษาเป็นรูปแบบภาษาที่มนุษย์เข้าใจยาก ต้องมีความรู้เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์เป็นอย่างดี จึงจะสามารถติดต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ ตัวอย่างเช่น ภาษาเครื่อง ภาษาแอสเซมบลี Computer Language Level ระดับที่ 2 คือ Medium Level Language รูปแบบภาษาเป็นลักษณะโครงสร้าง ทำความเข้าใจง่ายกว่าภาษาเครื่อง ติดต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ดี แต่ไม่ดีเท่ากับภาษาเครื่อง เป็นภาษาที่นิยมใช้ เนื่องจากติดต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ดี และเข้าใจได้ไม่ยากนัก ตัวอย่างเช่น ภาษา C หรือ C Language Computer Language Level ระดับที่ 3 คือ High Level Language เป็นระดับภาษาที่มนุษย์เข้าใจได้ง่ายมากที่สุด ติดต่อกับฮาร์ดแวร์ได้ไม่ค่อยดีเพราะช้า เนื่องจากต้องประมวลผลหลายขั้นตอน รูปแบบของภาษาเป็นคำสั่งของภาษาอังกฤษที่ใกล้เคียงกับภาษามนุษย์ ตัวอย่างเช่น ภาษาพาสคาล ภาษาโคบอล ภาษาฟอร์แทน และภาษาเบสิกนั่นเองค่ะ Computer Language Level เราสามารถสรุปได้ดังนี้ เราสามารถแบ่งออกเป็น 3 ระดับคือ 1. ภาษาระดับต่ำ Low Level Language 2. ภาษาระดับกลาง Medium Level Language และ 3. ภาษาระดับสูง High Level Language เราสามารถจำแนกตามความสามารถในการติดต่อกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ เปรียบเทียบการทำงานกับภาษาเครื่อง ความใกล้เคียงกับภาษามนุษย์ ตัวแปลภาษา ภาษาของคอมพิวเตอร์ทุกภาษาจะต้องถูกแปลให้เป็นภาษาเครื่องในรูปแบบของเลขฐานสองเพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจ ประกอบด้วย Interpreter และ Compiler ตัวแปลภาษาจะทำงานตามกระบวนขั้นตอน ดังนี้ นั่นคือ Source Code และถูกส่งต่อไปยัง Compiler หรือ Interpreter และถูกส่งไปยัง Executable File ตัวแปลภาษาของ Interpreter แปลทีละบรรทัด เมื่อพบ Error จะแจ้งให้แก้ไขและรอการแก้ไขทันที เมื่อแก้ไข Error แล้วจะตรวจสอบบรรทัดใหม่ไปเรื่อยๆ จนจบโปรแกรม หรือจนกว่าจะเจอ Error อีกครั้งหนึ่ง นี่คือกระบวนการทำงานของตัวแปลภาษาของ Interpreter โดยจะผ่าน Source Code และถูกส่งไปยัง Interpreter ถ้าสมบูรณ์แบบแล้ว จะถูกแปลออกมาเป็นได้ดังนี้ ซึ่งง่ายต่อการตรวจสอบแก้ไขโปรแกรม ใช้เวลาแปลภาษาค่อนข้างมาก นี่คือตัวแปลภาษาของ Interpreter ที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบแล้ว ต่อมาตัวแปลภาษาของคอมพิวเตอร์ จะแปลโปรแกรมทั้งหมดทีเดียว เมื่อพบ Error จะแจ้งให้แก้ไขในทีเดียวโดยกระบวนการทำงานของตัวแปลภาษาของคอมพิวเตอร์จะทำการโดยผ่าน Source Code และส่งไปยังคอมพิวเตอร์ และถูกส่งไปยัง Object File และไปยัง Library และ Linker Linker จะถูกส่งมายัง X File และจะประมวลผลได้ตามดังนี้ สะดวกในการแก้ไขโปรแกรม ใช้เวลาแปลภาษาไม่มาก นี่คือตัวอย่างของตัวแปลภาษาของคอมพิวเตอร์ที่ Error เราจะแก้ไขตามจุดนั้นๆ หรือตามจุดที่จอขึ้นระบุ Error นี่คือที่มี2จุดตรงนี้และตรงนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นการแปลโปรแกรมของภาษา C Source Code โปรแกรมต้นกำเนิด หรือ Source โปรแกรมสร้างขึ้นโดยโปรแกรมเมอร์ โดยใช้โปรแกรม Editor ต่างๆ และ Compiler จะส่งไปยัง Object File โปรแกรมประสงค์หรือ Object โปรแกรมแต่เรายังเอาไปใช้งานไม่ได้ การแปลโปรแกรมของภาษา C จะถูกส่งผ่าน Linker จะส่งผ่านมายัง Executable File โปรแกรมทำการหรือ Executable Program สามารถนำไปใช้งานได้ทุกๆเครื่องโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรมภาษา C ความเป็นมาของภาษา C ในคริสตศักราชที่ 1970 โดยบริษัท Bell Telephone Laboratories ต่อมาในค.ศ. 1978 ไบรอัน เดอะแกรน และเดนิส คลีลีได้นำข้อกำหนดภาษา C ออกมาเผยแพร่ โดยใช้ชื่อว่า K&RC ซึ่งเป็นที่พึงพอใจของนักคอมพิวเตอร์อย่างมาก ภาษา C จึงเริ่มมีการดำเนินมาใช้กันมากขึ้นในช่วงปีคริสตศักราชที่ 1980 จนกลายเป็นที่นิยมใช้กันโดยทั่วไป ซัฟได้พัฒนาภาษา C++ ขึ้นมาในรูปแบบโครงสร้างใกล้เคียงกับภาษา C แต่ C++ ใช้หลักการออกแบบโปรแกรมเชิงวัตถุ OOP ในขณะที่ C ใช้โปรแกรมออกแบบโมดูล จุดเด่นของภาษา C ภาษา C ใช้ได้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกรุ่น และทุกระบบปฏิบัติการ โปรแกรมที่เขียนด้วยภาษา C มีขนาดเล็กและทำงานได้เร็ว ภาษา C มีโครงสร้างทางภาษาดี มีประสิทธิภาพการทำงานสูง สามารถเขียนคำสั่งภาษา C ควบคุมฮาร์ดแวร์บางส่วนได้ ภาษา C มีฟังก์ชันสำเร็จรูปสำหรับงานประเภทต่างๆ ให้เลือกใช้อีกมากมาย นี่คือโครงสร้างของภาษา C โดยเราจะผ่าน Hardware File และ Program File นี่คือโปรแกรมหรือคำสั่งที่เราสั่งตัวอย่างเช่น A เราให้เท่ากับ 5 B เราให้เท่ากับ 10 ต่อมาจะเป็นโครงสร้างของภาษา C ที่เรากรอกโค้ดเรียบร้อยแล้ว และนี่คือตัวอย่างโปรแกรมของภาษา C ที่เรากรอกโค้ดโดยเสร็จสมบูรณ์แล้ว ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ